ผมอยู่ที่บ้านตะบอฮะ วันนี้เราไปตลาดบ้านหนองปือมาเนาะ ก็ไปเจอลาบพี่ไม้ที่เรากินตั้งแต่เป็นเด็ก
แต่ชอบมาก
ก็คือเขาบอกชอบมากครับ อันนี้คุณวิเชียรจะกินโชว์ฮะ กินลาบเลือด หรือลาบแดงพี่ไม้นะครับ
ลาบแดงขึ้นมา
โอเค
แต่ทุกอย่างมันสุกหมดครับ
นี่นะฮะ สมมติก็เป็นเลือดเนาะ โอ้โหสวัสดีครับคุณพี่
ครับผม
โอ้วันนี้ลาบครับ ลาบแดงกับลาบขาว
ขาวครับ
เนาะ
มียำแหนมด้วย
สมัยก่อนเขากินเขาจะเออมียำแหนมด้วย
ก็ดีเลยครบ
อันนี้อันนี้ขายยังไงครับ
อันนี้ถุงละยี่สิบบาท
ถุงยี่สิบบาท แล้วอันนี้ก็เหมือนกัน
สามถุงห้าสิบ
โอ้สามถุงห้าสิบ
คือรวมได้หมดรวมแหนมก็ได้
อ๋อทุกอย่างเนาะ
ครับผม
อ่าแอดแอดจะเอาอะไรบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนิดนึงนะไม่เกะกะนะพี่ขอแป๊บเดียวจริงๆ
ได้ได้ครับไปเป็นไร
โอ้คือลาบพี่ไม้เนี่ยจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา
ครับ ไม่มีเหมือน
ไม่เหมือน
โคราชก็ไม่มีมีอยู่ที่พี่ไม้
จริงเหรอ
จริงครับรับรองได้
โอ้โหนี่ฮะหน้าตาของพี่ขายทุกนัดเลยไหมฮะ
ก็ขายทุกนัดครับ
อ๋อบ้านตะบองขายด้วยใช่ไหม
ขายครับ
อ๋อ เคยกินตั้งแต่เป็นเด็กแล้วฮะแต่สมัยก่อนรู้สึกจะใส่ถ้วยด้วยเนาะใส่ถ้วยยืนกินด้วยใช่ไหม
<laughs> ก็นั่นแหละก็เจ้าเก่าเลยครับตั้งแต่แม่แม่ผมขายแต่ก่อน
เจ้าเก่าเลยเนาะ แต่ก่อนจำได้แบบใหญ่มาก <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ความความ
<laughs>
นิยมมันน้อยลงเนาะอืมเพราะว่ากินลาบอีสานนี่ฮะใครไม่เคยเห็นลาบพี่ไม้มาดูนะฮะ
ครับครับ
ตลาดสดตอนเช้าที่พี่ไม้ก็มีขายเหมือนกัน
มีมีครับ
อ่าครับผมอันนี้ตัด
แต่ในโคราชเราไม่มีนะมันจะเป็นลาบแบบ
อ่า
ขายแบบตำร้านแบบอะไร
แบบเป็นของอีสานไปเลยเนาะ
แออีสานไปเลย
ครับโอเคเดี๋ยวนี่เดี๋ยวลองพูดโคราชนะเราพูดโคราชได้เนาะเอาเนี่ยเอาผมเอาห้าสิบบาท
ครับ
ครับ แล้วก็เอาเอาเอาพักแยกไปก่อนนะครับ อันนี้ใส่ถุง
ไม่ไม่ไม่ถึงไงเอาเอา
ไม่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 ต้องเอาใส่ถุงแบบนี้ครับ
เออเอาเอาแบบนี้เลย
เอาแยก อ่าครับรบกวนนิดนึง
ครับ
แต่ว่าลาบมาดูลาบขาวนะแต่ลาบขาวรู้สึกจะแปลกตาไปหน่อย
ครับ อันนี้ไม่คือว่าเราทำเป็นน้ำหน่อยหนึ่งเราให้โซ่ที่ไอ้มาก่อนอันนี้
อ๋อ ครับอันนี้
คือจะทำแข็งๆทำแบบมีแต่เนื้อเนื้ออย่างนี้นะ
เออ ครับเดี๋ยวมีซับไตเติลนะครับคำว่าแข็งแข็งนะแข็งแข็งก็คือ
เออแข็งๆเออ
แห้งๆ
แห้งๆภาษาพี่ไม้
<laughs> เออที่เขาพูดโคราชเป๊ะเลย โอ้นี่สุดยอดเลยฮะอันนี้ลาบแดงลาบขาวอำเภอพิมายนะฮะบอกว่าไม่มีที่ที่ไหนทานเลยเนี่ย
ลาบพี่ไม้ครับ
แต่ผมว่ามอง
เนื้อสุกนะครับเนื้อมันสุก
เคยไปเคยไปภาคเหนือก็จะเหมือนพวกลู่เนาะ
เลอผมรู้อันนี้เนื้อมันสุกนะครับ
เออเหมือนลู่ ใช่แต่ก็คือเนื้อเนื้อ เขาจะต้มไส้ต้มปอดต้มอะไรเป็นเครื่องในสุกมา
เออใส่ใส่ปนหมด
ยกเว้นเลือดอย่างเดียวที่ดิบ
เอาเอาอย่างเดียวใช่ไหมครับผม
เอาลาบขาว สามสิบก็พอเนาะ
อืม
แล้วก็เอา
แหนมสองถุง
แล้วเอาแหนมสอง นะกดตัง ก็นี่ฮะมีโอกาสนี่ผมตั้งใจมาเลยนะฮะเนี่ย เพราะกลัวไม่ทันว่าไปถ่ายที่พิมายนี่ไม่ชัดแน่นอนเพราะมันมืด เลยเนี่ยฮะมาตลาดเช้าๆนะฮะใครมีโอกาสมาแถว อำเภอพิมายนะฮะตามตลาดต่างๆก็จะมีลาบ นัดนะขายเขาก่อนก็ได้พี่ขายเขาก่อนก็ได้
ครับอันไหนครับ
เนี่ยผมขออนุญาตดูนิดนึง นี่ฮะเดี๋ยวเราไปชิมกันโอ้สูตรพิเศษของลาบลาบลาบพิมายก็คือเขาจะใส่กระเทียมเจียวใช่ปะเอ้ยไอ้กระเทียมดองอ๋อน้ำกระเทียมดองแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมั้ง
มีมีครับ
โอ้ยมีเดี๋ยวเขาก็แถมให้
ครับขอบคุณครับ
<coughs> เดี๋ยวเราไปกิน
อ๋อแหนมด้วยใช่ไหมครับแหนม
เอาแหนมด้วยครับ
แหนมแหนมสองถุง
เอาแหนมสองถุง อันนี้เป็นแหนม พิมายคือกันเนาะ
ครับ สามถุงห้าสิบเหมือนกัน
สามถุงเอาเอาสามถุงก็ได้
ครับ
สามถุงอันเออโอเค นี่คุณขายอะไรไม่รู้พริกอ๋อพริกพริกแห้ง
มีพริกใส่
อ๋อใส่นู่น โอเคใครมีโอกาสก็มา ตามตลาดนะฮะก็มาลองทานดูนะฮะว่าจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชิมที่บ้านโชว์นะครับ
อ่าครับ
เป็นเท่าไหร่ครับพี่
ห้าสิบแปดสิบร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบโอ้ขอบคุณพี่มาให้ให้ความรู้นะผมไม่ได้ถ่ายนานแล้วเนี่ยผมอยากมาถ่ายโชว์ชาวบ้านชาวเมืองเข้ามา ว่าบ้านเราก็มีของกินดี โอเค ผมอยู่ที่บ้านตะบอฮะวันนี้เราไปตลาดบ้านหนองปือมาเนาะ ก็ไปเจอลาบ พิมายที่เรากินตั้งแต่เป็นเด็ก
แต่ชอบมาก
ก็คือเขาแบบชอบมากครับอันนี้คุณวิเชียรจะกินโชว์ฮะกินลาบเลือด หรือลาบแดงพิมายนะครับโอเค
ลาบแดงมา แต่ทุกอย่างมันสุกหมดครับ
นี่นะฮะ สมมติก็เป็นเลือดเนาะ โอ้โหคุณวิเชียรหน้าหน้าสวยมากเลยตอนนี้ปากแดงนะฮะเพราะว่า
อืม
กินลาบเลือดเข้าไปเนาะ นี่อยู่หน้าบ้านผมนะบ้านชันชัยดอทเน็ตครับ ก็อากาศดีวันนี้มาทานอาหารเช้ากันที่นี่เนาะ มาเดี๋ยวผมกินโชว์มั่ง ก็ ก็เป็นลาบที่ ก็ไม่มีอะไรมากนะก็ มันเหมือนต้มแล้วใส่เลือดแล้วก็ใส่กระเทียมดอง
อืม
แล้วใส่พริกรู้สึกข้าวคั่วใส่ด้วยเนาะ ข้าวคั่วใส่ด้วยนะ
หน่อยหนึ่ง
ตรงนี้ไม่ใส่ใช่ไหม
ใส่
ใส่ นะฮะ อืมมันก็เปรี้ยวหน่อยๆป่ะ อืมฮะอืมพริกไม่เม็ดเลย อืม อืมเผ็ด ก็เปรี้ยวหน่อยเนาะ
ผักแห้งครับ ผักนี่ปลูกเองครับ
มะกอกปรุงนั่นเนาะ
ไม่ให้มะกอกครับดอแต้ว
เอายอดแต้วอ่ะ
ครับผม พอดีมันจะมีมะตูมฝรั่งแต่พอดี ยอดไม่มี
อืม ก็นี่นี่
มารอบที่แล้วก็ได้กิน
มาดูอาหารการกินของคนพิมายนะเขาเรียกลาบแดงลาบขาว อันนี้ลาบขาวเนาะอันนี้ลาบแดง ไม่โหดฮะ รับรองไม่โหดแน่นอน โอ้
ผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นสีหรือเปล่านะที่เขาใส่ อาจจะไม่ใช่ด้วย
อืม คือลาบพิมายเขาไม่มีผัก แอมอย่างอื่นเนาะ
อืม
จะใส่มาให้เงี้ย อืม อร่อย อืม
อ่าฮะ อืม
อากาศดีจริงนะ นี่ฮะ มาบ้านทั้งทีมีกินอาหารบ้านตัวเองก็ไม่รู้จะกินอะไรเนาะ แต่อาหาร ที่ ที่มาอ่ะ ก็จะมีหลายๆอย่างที่เขาเรียกว่าอะไร
เป็นอาหารแนะนำ
อาหารแนะนำ เพราะว่าหนึ่งแปลก คือเครื่องปรุงอ่ะจะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาเนาะ คนคิดผมเนี่ย คนพิมายก็คือเขมรโบราณ
อือฮึ
อืมเพียงแต่ว่าพูดภาษาเขมรไม่ได้ เนาะ ก็เมืองพิมายก็เมืองปราสาทนะครับเมืองปราสาท ในประเทศไทยเนี่ยก็มีอยู่ สามจังหวัดที่ดังๆ ก็จะมีสุรินทร์ บุรีรัมย์ และก็
ที่หมาย
นครราชสีมา โคราชนั่นเอง อร่อย ผมก็ยังว่ายังกินก็ยังว่าก็ยังโอเคนะ ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยเลยอร่อย นะครับ
ลาบขาวนี่จะออกหวานๆนิดนึง
อืมแต่ แต่จริงๆถ้าเกิด ตอนเป็นเด็กเนี่ยคุณแม่ก็จะบอกว่าเอ้ยกินลาบเลือดไม่ดีนะเป็นเด็กกินไม่ดีเขาก็จะให้กินอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยแล้วก็เอา
น้ำ
น้ำใส่หน่อยนะ แล้วกินได้สองอย่าง
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยลาบแดงเขาจะไม่ค่อยสุก
ถูกต้อง ว่าปัจจุบัน
แต่เดี๋ยวนี้ก็ทำสุกหมดแล้วครับ
เพราะว่า เรื่องอนามัยเนาะ
อืม
นี่ฮะอร่อยอร่อย กับท่านไทยตอนนี้ อยู่หน้าบ้านเลย แต่ลาบสุก แต่ตาไปหน่อยนะ
ใช่
อืม สวัสดีครับ นี่ไหม อืม คุณน้าครับก็สนเป็นน้าไม่ว่าง
ยำแหนม
อืม มาเงี้ยอย่างนี้ผมเล่นลาบก่อน อืมอร่อย นะฮะ
อืม
อืม โอเคขอบคุณที่ตาม ลาบเลือด